สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง cryptopop นะครับก็วันนี้นะครับผมจะพามาดูนะครับ Bitcoin ทำท่าทียังไงนะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาดูของปี 2014 ก่อนนะครับเพื่อนๆเห็นกราฟตรงนี้ไหมครับตัวนี้นะครับเป็นตัวบ่งบอกนะครับถ้าเมื่อไหร่นะครับตัวนี้เริ่มเขียวเมื่อไหร่เนี่ยนะครับจะเริ่มกลายเป็นขาขึ้นอย่างสมบูรณ์นะครับที่นี่นะครับในการจะเป็นสีเขียวเนี่ยนะครับเราจะต้องเป็นสีแดงก่อนถูกไหมแต่การเป็นสีแดงเนี่ยนะครับจะเป็นการบ่งบอกว่าอะไรครับเป็นการบ่งบอกว่าฉันเนี่ยอยู่ในจุดต่ำสุดแล้วนะถ้าเพื่อนๆมาสังเกตของปี 2014 นะครับตอนที่มันเป็นสีแดงเนี่ยนะครับมันเก็บแรงขึ้นไปเรื่อยๆถูกไหมครับตอนของปี 2018 ก็เช่นกันนะครับตอนเป็นสีแดงเนี่ยมันก็เก็บแรงขึ้นไปเรื่อยๆถูกไหมครับเก็บแรงของปี 2014 กับปี 2018 เนี่ยนะครับมันต่างกันยังไงนะครับการเก็บแรงของปี 2014 นะครับเป็นการเก็บแรงที่แข็งแรงนะครับคือ sideway อยู่ในบริเวณเนี้ยไปเรื่อยๆนะครับแล้ววันหนึ่งระเบิดขึ้นมาทีขึ้นยาวนะครับ แต่การเก็บแรงของปี 2018 เนี่ยเป็นการเก็บแรงที่ไม่สวยนะครับคือเป็นการเก็บแรงที่เป็น A B C อย่างนี้นะครับ ไอการเก็บแรงแบบนี้นะครับเวลามันขึ้นไปเนี่ยมันจะขึ้นได้ไม่สูงนะครับ พอมันขึ้นไปได้ไม่สูงเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันมาอยู่ตรงแถวราคาประมาณ 60,000 เองนะครับจากเท่าไหร่ครับ จากประมาณ 5,000 เนาะทีนี้นะครับตอนเนี้ยเราเริ่มเก็บแรงแล้วนะครับเราเริ่มเป็นสีแดงแล้วเห็นไหมมันเป็นการบ่งบอกว่าแถวเนี้ยแหละนะครับคือจุดต่ำสุดแล้วถ้า Bitcoin นะครับไม่ว่ามันจะเก็บแรงแบบปี 2018 นะครับที่ขึ้นไปแล้วตกมาแถวเดิมแล้วขึ้นไปใหม่นะครับ หรือเป็นการเก็บแรงแบบปี 2014 ที่ ขึ้นได้สั้นๆนะครับแล้วก็ลงมาแถวเดิมแล้วก็ขึ้นได้สั้นๆแล้วก็ลงมาแถวเดิมนะครับก็ไม่ต่างกันเลยนะครับยังไงปลายทางนะครับก็คือข้างบนอยู่ดีนะครับ คืออันเนี้ยนะครับผมพูดจากการดูกราฟเก่าๆนะครับเพราะว่าเวลามันขึ้นทีนะครับมันไม่ได้ขึ้นแค่ 100% เนี่ยครับ มันขึ้นทีเนี่ยมันขึ้น 1,000% อันนี้ 1,000% เนาะ 1,700% นะครับอันนี้ขึ้นทีเท่าไหร่ครับ 10,000% นะครับแล้วถ้าครั้งเนี้ยมันเลือกที่จะเก็บแรงเนี้ยไปเรื่อยๆนะครับคนก็จะท้อกันถูกไหมครับพอคนท้อไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับเวลามันระเบิดขึ้นมาเนี่ยถ้าเกิดผมตีอย่างเก่าเลยนะ 1,700% นะครับบิตคอยน์จะไปถึง 300,000 นะครับคือฟังการพูดราคาตอนนี้มันอาจจะดูเวอร์นะครับแต่ผมก็อิงมาจากของเก่าเนาะ ถ้ามันขึ้นไป 10,000% ล่ะครับ บิตคอยน์ก็ไป2ล้านดอลอันนี้ผมว่ามันก็อาจจะเวอร์ไปหน่อยเนาะแต่ว่ามันก็ ไม่รู้นะครับ แต่ถ้าเกิดจะไป2ล้านดอลจริงเนี่ยบิตคอยน์ต้องเก็บแรงอีกเป็นปีเลยนะก็คือจากอันเนี้ยนะครับเก็บแรงประมาณ383วันนะครับก็แปลว่าถ้าเกิด Bitcoin นะครับเลือกที่จะเก็บแรงตรงเนี้ยไป383วันนะครับก็อีกทีก็ปี 2023 นะครับ วันเดือน August นะครับก็รอดูไปนะครับว่า Bitcoin มันจะเก็บแรงไปนานแค่ไหนนะครับถ้ามันยิ่งเก็บแรงนานเนี่ยคนที่อดทนรอนะครับแล้วไม่ชิงขายไปก่อนเนี่ยก็ต้องเรียกว่าจะได้รับผลกำไรที่คุ้มค่ากับการรอคอยนะครับก็คือบางคนนะครับอาจจะยังไม่รู้นะครับแต่การเล่นกราฟพวกนี้นะครับเป็นการเล่นกับจิตใจมนุษย์ล้วนๆเลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็อย่างที่ผมบอกนะครับมันก็เล่นราคาอยู่แถวนี้แหละนะครับการจะขึ้นไปตอนนี้นะครับมันก็ต้องโดนตบลงมานะครับการจะลงไปตอนนี้นะครับมันก็จะมีคนช้อนนะครับเพราะราคาแถวเนี้ย มันบ่งบอกแล้วนะครับว่าเป็นจุดต่ำสุดนะครับ ก็ถือไปเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้ก็อาจจะน่าเบื่อหน่อยผมอาจจะไม่ได้ลงคลิปทุกวันนะครับ เพราะไม่รู้ว่าจะลงอะไรนะครับ คือผมก็บอกตั้งแต่แรกแล้วนะครับ ว่ามันเป็นการเก็บแรงนะครับ ช่วงนี้ แถมเพิ่งเริ่มเก็บแรงด้วยนะครับ ก็ไม่รู้จะพูดอะไรนะครับ แต่สัญญาณอย่างหนึ่งนะครับของ MACD ที่บอกเนี่ยคือเราเริ่มตัดขึ้นแล้วนะครับ ก็เราก็รอดูท่าทีไปเรื่อยๆนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับ ผมจะขอแนะนำให้เพื่อนๆรู้จัก BITGET นะครับ Exchange ที่ชูเรื่องการ Copy Trade นะครับเขาซื้อไม้ไหนเมื่อไหร่นะครับ เราก็จะซื้อตามเขาเลยทันทีนะครับ เราสามารถตั้ง SL หรือว่า TP ได้ตามใจเราเลยนะครับ ซึ่งจะเหมาะกับมือใหม่มากๆนะครับ ที่ไม่ค่อยรู้เรื่องการตีกราฟนะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจนะครับ ก็สามารถสมัครผ่านลิงก์นี้ได้เลยนะครับ จะได้สิทธิพิเศษมากกว่าการสมัครด้วยตัวเองนะครับ และใครนะครับที่สนใจซื้อคลิปสอนนะครับ หรือว่าสนใจเข้าห้องซิกนะครับ ก็แอดไลน์ตรงนี้มาได้เลยนะครับ ผมเอาไว้บอกจุดเข้าออกนะครับ ทุกไม้ที่ผมเล่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น spot หรือ future นะครับ จะบอกทุกไม้จุดเข้าจุดออกตรงไหนควรระวังนะครับ ส่วนคลิปสอนนะครับ ก็จะเป็นสำหรับคนที่เขารู้สึกว่าเขาอยากเรียนรู้นะครับ ก็จะมีคลิปสอน basic นะครับสำหรับคนไม่มีพื้นฐานเลยนะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ การตีแนวรับแนวต้าน การตี Fibo นะครับ ก็จะเป็นพวกเบื้องต้นนะครับ แต่ advance เนี่ยนะครับจะเป็นการดูในภาพระยะยาว เราควรจะใช้อุปกรณ์ตัวไหนให้เหมาะสมกับสถานการณ์นั้นมากที่สุด เราจะดูยังไงว่าจุดไหนคือจุดต่ำสุด จุดไหนคือจุดสูงสุด เราควรจะเข้าตรงไหน เราควรจะออกตรงไหนในระยะยาว ก็จะเป็นการสอนคนละแบบกันเลยนะครับ ใครคิดว่าตัวเองเหมาะสมกับแบบไหนก็ติดต่อมาขอซื้อได้เลยนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ
This could be us. So back to what I was saying. Could be us.
Say please.